คู่นี้ชกกัน3ยกนะครับ โอ้5-5นะครับคู่นี้ผิดนะครับ ได้เขาแจ้งมา กรรมการแจ้ง ตรงไปไปก่อนเดี๋ยวคุณพ่อมันตีก่อน ดูไม่ทันแล้วเตะซ้ายเตะขวา ดูเหมือนดูทีวีนะครับ โอ้9ชั้น โชค9ชั้นจากซุปเปอร์เทนใจกับที่ 3,000 บาทโอ้ยเอาหนามาประเคนหลวงพ่อ หมอจับน้ำเย็นก่อนคุณหมอ ไหนแฟนอยู่ตรงไหนไม่รู้มาทำเย็น ผมจะให้ทนายเอซื้อน้ำมาให้ ทนายเอมาทีหลัง
ขอประทานอภัยนะครับจะเรื่องคู่กันต่อไปนะครับ ลงมาเลยนะครับโชคเก้าชั้นสองจุดสี่มาวิทนะครับพบกับซุปเปอร์เทน ศิษย์ แจ๊คมวยไทยนะครับคู่กัน3ยกนะครับ ที่2ได้ขึ้นแล้วนะครับ5 ยกขอประทานอภัยครับลืมแล้วนะครับเห็นตัวเล็กนะครับแต่พอ3 ยก โอ้ ขวาเข้าไปนะครับนี่คุณแดงไม่ธรรมดาที่ไหนนะครับนี่ หลังจากไปตัวพร้อมด้วยนะครับ โชกุนสุดยอดสุดยอดพบกับสามเหลี่ยมพนมดงรักนะครับพนมดงรักนะครับเดินมาด้านในได้เลยนะครับ เพชรแสงตะวันสอธนารักษ์พบกับศักดิ์ชายเล็ก สอบัณฑิตนะครับเชิญมาด้านในเลยครับเชิญมาด้านในได้เลยนะครับนักมวย และหลังจากคู่ระหว่างแสงตะวันสอธนารักษ์กับศักดิ์ชายเล็กสอบัณฑิตนะครับ ทางการทุกโลเราก็จะได้เตรียมมวยคู่ค้ำและคู่เอกในงานต่อไปเลยนะครับ โอ้ซุปเปอร์เทนทำโทษได้สำเร็จแล้ว